ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันอังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ จะเป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสาร หรือเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ หรือการประกาศ หรือการบอกกล่าวเล่าถึงก็ได้ให้ทราบถึงเหตุการณ์ปัจจุบันหรือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ซึ่งเป็นไปตามกฎขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสแสดงไว้ในเรื่องกฎของพระไตรลักษณ์นะครับ ซึ่งประกอบด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ ก็คือความไม่แน่นอนความทุกข์ความไม่มีตัวไม่มีตนนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดมาคู่กับโลกนะครับ ก็เมื่อมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และย่อมมีการดับไปเป็นของธรรมดานะครับ ก็เมื่อมีการเกิดมีการแก่มีการเจ็บนะครับ ก็ย่อมต้องมีการตายนะครับ ก็เป็นการพัดพรากนะครับละลาจากสังขารละลาจากโลกนี้ไป วันนี้ก็กลับเรียนนะครับ ขออนุญาตที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวข้องกับพระเกจิคณาจารย์ พระวิปัสสนาจารย์นะครับจำนวนเจ็ดองค์เจ็ดรูปเจ็ดท่านนะครับ ให้ได้ธรรมสังเวชนะครับ ให้เกิดความสลดใจให้ดูองค์ท่านเป็นองค์ครูนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้นะครับ เราหลีกไม่ได้หลบไม่ได้เลี่ยงไม่ได้นะครับ พระเกจิคณาจารย์และพระวิปัสสนาจารย์ที่เราจะน้อมถวายความอาลัยอาวรณ์นะครับ น้อมถวายความเลื่อมใสศรัทธาน้อมถวายองค์ครูนะครับ ท่านเป็นองค์ครูของเราให้เราได้พิจารณาถึงมรณานุสตินะครับ ถึงความตายอันเป็นเนืองนิดที่จะเกิดขึ้นกับทุกผู้ทุกคนนะครับ ไม่ช้าก็เร็วนะครับ คนที่เรารักนะครับ ก็ย่อมพลัดพรากจากกันไปนะครับ ไม่ด้วยประการใดก็ต้องประการหนึ่งนะครับ ก็ให้ได้พิจารณาเอาไว้อย่างเนืองนิดนะฮะ ว่าความตายเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวของทุกๆคน ความตายมันเกิดขึ้นทุกลมหายใจนะครับ ดังนั้นพระเกจิคณาจารย์และพระวิปัสสนาจารย์จำนวนเจ็ดรูปเจ็ดองค์เจ็ดท่านที่เราจะบอกกล่าวเล่าถึงกันครั้งนี้หนึ่งนะครับ คงเป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไปนะครับ อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์นะครับ ก็คือพระครูอนุวัตร ชินวงศ์นะครับ พระครูอนุวัฒน์ชินวงศ์หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของหลวงพ่อจอยชินวันโสนะครับ วัดโนนไทยตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ พระเกจิคณาจารย์ ลูกย่าโมหลานคนโคราชนะครับถือถือซึ่งถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบนะครับ ถือเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ นะครับ ประจำ อำเภอโนนไทยนะครับ ดังคำขวัญที่ปรากฏ ว่านะครับ ต้นเทียแผ่นดินถิ่นนครพระพุทธรูป พระพุทธสีหปฏิมางามล้ำ หลวงพ่อจอยผดุงธรรมนำโชค ทุ่งดอกไก่ โอ๊กงามวิไล อามลำเชียงไกรเรื่องลือ เมืองมะขามเทศเพชรโนนไทยนะครับ ก็ปรากฏคำขวัญก็ยกองค์ท่านมาเป็น บุคคลต้นแบบให้ได้กล่าวถึงนะครับ ถือว่าท่านมีคุณูปกรณ์คุณูปการ นะครับ กับอำเภอโนนไทยเป็นอย่างมาก ก็กล่าวกันว่าหลวงพ่อจอยชินวันโสเนี่ยท่านเป็น ลูกศิษย์เอกนะครับ หรือลูกศิษย์ ก้นกุฏิหรือลูกศิษย์ ท่านหนึ่งนะครับ ของพระเทพวิทยาคมนะครับ หรือที่ทราบกันดีในนามหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ วัดบ้านไร่ตำบลกุพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ พระอริยสงฆ์อริยเจ้าแห่งดินแดนที่ราบสูงนะครับ เทพเจ้าแห่งแห่งด่านขุนทด เมืองด่านขุนทดนะครับ ที่เราได้ทราบกันดีนะฮะดังนั้นท่านใดอยากจะทราบเรื่องราวของหลวงพ่อจอย นะครับ ชินวังโสนะครับ ก็สามารถสืบค้นได้นะครับใน Google นะครับ เพราะว่าเรื่องราวและประวัติชีวะอัตชีวประวัติเรื่องราวความเป็นมาต่างๆของท่านเนี่ยมีการเผยแพร่นะฮะถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ องค์สำคัญรูปสำคัญที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานนะครับ ท่านปล่อยปละระวางธาตุขันธ์ไป ตั้งแต่เมื่อวัน อังคารนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็น้อมถวายความอาลัยนะครับ น้อมส่งองค์ท่านสู่ดินแดน นิพพานนะครับ รูปต่อมานะครับ นะครับ ผมเคยได้ทำคอนเทนต์ไปแล้วนะครับ หลวงปู่บุญเหลือนะครับหลวงปู่บุญเหลือ นะครับ สังวโรนะครับ บางท่านก็เรียกองค์ท่านว่า หลวงตาจอยก็มีนะครับหลวงตาจอยนะครับ เพราะองค์ท่านเล็กนะครับ หลวงปู่บุญเหลือ สังวโรนะครับ วัดโคกปีค้องหมู่ที่เก้า บ้านใหม่กุชีวินนะครับ ตำบลโคกปีค้องอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว พระเกจิคณาจารย์ผู้นะครับผู้พลิกชะตาดวงชะตาชีวิตของผู้คน นะครับ ท่านปล่อยปละละวางธาตุขันธ์สังขารไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันพุธที่เจ็ดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบหกก็เมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ ไม่มีวี่แววนะฮะว่าท่านจะปล่อยปละละวางสังขารก็ถือเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ นะครับ ผู้อภัพนะครับดังนั้นเรื่องราวของท่านเนี่ยผมหยิบยกคอนเทนต์ที่จะได้เสนอไปในครั้งคราวหน้าก็ให้ได้ติดตามกัน นะครับ นะครับก็ถือว่าท่านได้ ปลงสังขารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พระเกจิคณาจารย์รูปต่อไปที่เราจะกล่าวถึงก็คือนะครับ ท่านเป็นทั้งพระเกจิคณาจารย์เป็นทั้ง พระวิปัสสนาจารย์ นะครับ พระราชมงคลวัชรสิรินะครับหรือที่ทราบกันดีทั่วไปในนาม หลวงปู่เสาธรรมโชโตนะครับวัดโพสี ตำบลรถลาด อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์และวิปัสสนาจารย์ที่ควบรวมกันเอาไว้ในองค์เดียว นะครับก็เรื่องราวประวัติขององค์ท่านเนี่ยนะผมเคยได้นะครับได้ไปแวะเวียน นะครับในการทำงาน ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็มีโอกาสที่ผ่านไปแต่ไม่ได้แวะเข้าไป นะครับก็มีการพูดคุยกับหมู่คณะอยู่เหมือนกันว่าน่าจะแวะไปดูไหมเพราะว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่อายุเกินร้อย นะครับแล้วก็เป็นที่เคารพรักศรัทธานะครับของ ชาวเมืองมหาสารคามนะครับ อดีตนคร จำปาสี นะฮะอดีตนครจำปาสีเมืองตักกศิลาแห่งการศึกษา นะครับก็พอดีให้ ไม่สามารถนะฮะมีเหตุจำเป็นนี้ไม่สามารถได้ไปกราบนมัสการท่านนะครับก็เลยไม่ได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลไว้เป็นที่ระลึกกันแต่อย่างไรนะครับท่านก็ได้ปล่อยปละละวางธาตุขันธ์สังขาร นะครับ ไปเมื่อวัน จันทร์นะครับไปเมื่อวันจันทร์ที่สิบเอ็ด สิบสองมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถือเป็นพระ เกจิคณาจารย์ผู้เฒ่า นะครับอีกรูปหนึ่งนะครับก็ได้แต่ร่วมกันน้อมถวาย ความอาลัยนะครับน้อมส่งองค์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ สู่แดนนิพพานนะครับ รูปต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่อยู่ในพื้นที่ นะครับที่อยู่ในพื้นที่ นะครับ ก็ในส่วนกลางไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันมากมากมายนักนะครับ ได้แก่พระครูใบดิกามูลจารุวโนหรือหลวงปู่มูลนะครับหลวงปู่มูลจารุวโน วัดสมศรี บ้านโคกศรี ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพระเกจิคณาจารย์ เมืองดอกคูณเสียงแคนนะครับ ถือว่าเป็น พระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงจำกัดอยู่ในวงจำกัดอยู่ในพื้นที่เนี่ยเขารู้จักกันดีผมเคยลงไปทำงาน ภาคสนามนะครับที่อำเภอมัญจาคีรีก็ได้สืบเสาะดูดูหาเนื้อหาข้อมูลมานะครับก็ปรากฏว่ามีคนชี้เป้าบอกทางไว้อยู่เหมือนกัน นะครับแต่จากที่ผมซาวกระแสนะครับซาวกระแสแล้ว ดูแล้วก็ยังไม่ได้กว้างขวางชื่อเสียงยังไม่ได้กว้างขวางอยู่ในวงจำกัดก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลมาบ้างแล้วแต่ไม่ได้รับความนิยม นะครับแต่หมู่คณะของผมเนี่ยเพื่อนพรรคพวกเพื่อนฝูงกันเนี่ยไปขอจัดสร้างวัตถุมงคลท่านอยู่รุ่นหนึ่ง ก็ผมก็ยังให้ข้อมูลไปว่าจะไหวเหรอนะครับจะไหวเหรอ นะเพราะชื่อท่านชื่อเสียงเนี่ยท่านยังจำกัดนะเพราะผมไม่ทำงานอยู่ที่มัญจาคีรีเนี่ยผมลงพื้นที่ไปผมพอ รับทราบข้อมูลมาบ้างแล้วแต่เพื่อนผมบอกโอ้อย่างนั้นอย่างนี้ชื่อเสียงโด่งดัง นะมีคนเขาอยากได้วัตถุมงคลท่านอะไรอย่างเงี้ยก็มีข้อมูลมาคนที่วัดเขา โอ้บอกกล่าวเรื่องราวท่านอย่างนั้นอย่างนี้อย่างมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่าอีกรูปหนึ่งนะครับก็มีอายุเกินร้อย นะครับ แต่สุดท้ายก็อย่างที่ผมบอกบอกไปแล้วเพื่อนไม่เชื่อนะครับ ก็ปรากฏว่าแป๊กนะครับก็เป็นรุ่นหนึ่งที่จัดสร้างขึ้นมาแล้วก็แป๊ก นะครับ แต่ในอนาคตนะฮะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะครับท่านก็ปล่อยปละละวางธาตุขันธ์สังขารไปตั้งแต่วัน ศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สิบหกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถือว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยเดือนเดียวเนี่ยโอ้โห นะครับ หลายรูปหลายองค์นะครับ ก็ต้อง น้อมถวายความ อาลัยอาวรณ์นะครับน้อมส่งองค์หลวงปู่สู่แดน พระนิพพานนะครับ พระกิติคณาจารย์รูปต่อไปนะครับ นะองค์นี้ก็ถือว่าในส่วนกลางเนี่ยนะครับ ในส่วนกลางเนี่ยเขาจะพาดพิงอิงถึงกันแล้วก็เป็นที่ทราบกัน นะทราบกันดีนะครับทราบกันเยอะมากอยู่พอสมควร นะครับ ได้แก่นะครับพระครูโกศลนวการนะครับหรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในการนะครับในนามของหลวงปู่ปานกวิสโลนะครับ วัดหนองกระทุ่มตำบล ทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับถือว่าท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่เป็นธรรมทายาทนะครับข้อมูลนะข้อมูลก็กล่าวกันอย่างนั้นว่าท่านเป็น พระเกจิคณาจารย์ธรรมทายาทของหลวงปู่หลิวปุณโกนะครับวัดไร่แตงทองนะครับ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับว่าองค์ท่านนี่มีเมตตากรุณานะครับเพื่อนฝูงผมอีกเหมือนกันนะฮะก็ชักชวนเหมือนกันว่า เราจะไปสืบสอบไปขอสร้างได้ไหมพอจะมีเส้นฝนกลในเข้าไหมผมบอกค่อนข้างยากนะองค์นี้ค่อนข้างยาก นะครับเพราะในพื้นที่เขาตีกันไว้แล้ว แต่ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียใจหรอกที่จะไปสร้างอ่ะ เพื่อนผมมาถามว่าทำไม เพราะว่าในเขตอำเภอกำแพงแสนเนี่ยมันอยู่ในเขต อิทธิคุณนะครับ เขตอิทธิคุณของ หลวงปู่แพ้วปวโรวัดลังหมัน นะครับวัดลังหมัน นะครับดังนั้นการที่จะเข้าไป สร้างเนี่ยนะฮะก็จะไปโดนแรงปะทะโดนแรงต้านอยู่อยู่พอสมควร นะครับดังนั้นก็คงจะ ผ่ากระแสความศรัทธานิยมของหลวงปู่แพ้วปวโรได้ยาก นะครับก็ตกลงอะพระเพื่อนผมผมก็เลยไม่ได้ไปจัดสร้างกันนะครับ ก็ถือว่าองค์ท่านนี้ได้เปิดปะระวังทัดขันสังขารมหาพุทธรูปนะครับลงตั้งแต่วันจันทร์ นะครับที่สิบเก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ร่วมกันน้อมส่งน้อมถวายความ อาลัยอาวรณ์นะครับน้อมส่งองค์ปู่สู่แดนพระนิพพานนะครับ รูปต่อไปนะครับถือว่าเป็นพระ วิปัสสนาจารย์นะครับ นะครับมากกว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์นะครับ ถือว่าองค์นี้โด่งดังกันในระดับประเทศในยุคหนึ่งช่วงหนึ่ง นะครับเพราะว่ามีคนไปหารกล้านะครับหารกล้า นะครับไปลองดีลองของกับพระอริยสงฆ์อริยเจ้านะครับไปนู่นนั่นนี่ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับไปทำคอนเทนต์ไปล่อซื้ออ่าต้องบอกอย่างนี้ใช้ภาษาอย่างนี้ภาษาศัพท์อย่างนี้นะฮะไปจัดฉากล่อซื้ออะไรกันอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อจะ โหนกระแสตามกระแสนู่นนั่นนี่นะฮะก็ปรากฏว่า ล่องจุนกันไปตามๆกันทั้งนักข่าวทั้งคนทำคนทงคอนเทนต์คนไปวุ่นวายอะไรกับท่านนะครับ องค์นี้น่าจะทราบกันดีนะครับ หลวงปู่แสนยานวโร หรือหลวงปู่แสนจันทโชโต นะครับ วัดป่าดงสว่างธรรม ตำบลโคกนาโก้นะครับอำเภอป่าติ้วจังหวัด ยโสธร นะครับ ก็ถือว่า เป็นพระอริยสงฆ์อริยเจ้าที่ท่านประกาศอยู่แล้วว่า ท่านจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วนะครับแล้วหลังจากเผาท่านเสร็จก็กระดูกไปฝังดินนะครับท่านก็สั่งเสียจากการอะไรไว้หมดแล้วก็ถือว่าองค์ท่านมีอายุนะครับถึงเก้าสิบเก้าปีเป็นลูกศิษย์ในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตน่าจะรุ่นสุดท้ายด้วยที่เหลืออยู่นะครับรุ่นสุดท้าย นะฮะและน่าจะเป็นองค์สุดท้ายนะครับเพราะ เพราะในส่วนชั้นหลังเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นหลานศิษย์แล้ว นะครับดังนั้นถ้าเรื่องราวของท่านเนี่ยพอผมเกริ่นมาถึงขนาดนี้ก็ต้องเข้าใจ นะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเป็นอะไรนะดังนั้นเราจะไม่ตอกย้ำนะครับองค์ท่านหลวงปู่แสน นะครับ ยานวโรท่านปล่อยปละละวางธาตุขันธ์สังขารละทิ้งซากมหาสังพุทธรูปนะฮะที่หาประโยชน์อันใดไม่ได้นะครับที่จะมีแต่ผุพังเน่าเปื่อยลงเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นวันเดียวกับหลวงปู่หลวงปู่ปั่นกวิส นะครับกวิสโล นะครับ วัดหนองกระทุ่ม นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าโศกเสียใจนะครับก็ร่วมกันถวายความอาลัย อาวรณ์นะครับ น้อมส่งองค์หลวงปู่สู่แดนพระนิพพานนะฮะเพราะองค์ท่านจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว นะครับชาตินี้ถือว่าเป็นชาติสุดท้ายเราก็ดูเป็นต้นแบบในการพิจารณานะครับพิจารณาหลักธรรมข้อธรรมการภาวนานะฮะให้มันฝึกฝนให้พิจารณามรณสตินะฮะหรืออปานสติภาวนาพุทโธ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 ก็ได้พิจารณาหาลมหายใจเข้าออกเข้าออกก็ได้นะครับหายใจเข้าเป็นพุทหายใจออกเป็นโธก็ได้นะครับก็แล้วแต่จริตนะครับ หรือจะพิจารณาความตายอยู่เป็นนิดๆว่าสุดท้ายเรามีการเกิดการแก่การเจ็บแล้วก็ต้องมีการตาย นะครับเป็นที่สุดของชีวิตนะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับลำดับสุดท้ายก็เพิ่งเกิดเมื่อตอนต้นต้นเดือนนี้เองนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่ค่อยทราบกันถึงนะครับพระเกจิคณาจารย์เนี่ยนะฮะ สายเมืองปากน้ำโพนะครับ พระครูนิสิตคุณากรนะครับหรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามหลวงพ่อสนม อติธรรมโมนะครับวัดพระปางเหลือง ตำบลพยุหะอำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ องค์ท่านเนี่ยถือว่าเป็นธรรมทายาทในพระครูนิวาสธรรมขันธ์นะครับหรือหลวงพ่อเดิมพุทธสโล นะครับวัดหนองโพ นะครับ อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์เทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ นะครับ หรือเทพเจ้าแห่งเมืองสีแคว นะครับปิงวังยมนาถที่ไหลมาบรรจบกันที่ปากน้ำโพนครสวรรค์ นะครับ องค์ท่านเนี่ยไม่ค่อยเปิดเผยตัวนะฮะอยู่อย่างสมถะเรียบง่ายนะครับแต่มีพระเกจิอาจารย์ในชั้นหลังชั้นลูกศิษย์เนี่ยยอมรับนับถือกันว่าองค์นี้ของแท้องค์นี้ของจริงองค์นี้แหละ นะครับแน่นอนนะฮะแล้วการจัดสร้างวัตถุมงคลของท่านเนี่ยค่อนข้างจะกำจัด นะครับจำกัดเอาไว้นะฮะไม่ได้เปิดกว้าง นะครับท่านสร้างเองทำเองแล้วก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้สร้างกันแบบหลากหลายรุ่นนะฮะก็ต้องลองไปศึกษาดูนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าท่านถือสันโดษนะครับไม่ละคนด้วยหมู่คณะอยู่ด้วยเงียบๆไม่ปรารถนาชื่อเสียง นะครับไม่ได้ปรารถนา สมณศักดิ์ชั้นยศไม่ได้ปรารถนาเงินทองนะครับก็ถือว่าองค์ท่านนี่ อายุน่าจะเก้าสิบกว่าเหมือนกันนะครับ นะครับสามารถดำรงธาตุขันธ์สังขารมาจนถึง นะครับวันนี้นะฮะให้เป็น มรณานุสติให้แก่บรรดาลูกหลานนะครับก็เหลือทิ้งเก่าทิ้งไว้ในบรรดาลูกศิษย์ชั้นหลังนะครับอีกหลายรูปหลายองค์นะครับถ้ามีโอกาสผมคงจะได้หยิบยกขึ้นมานำเสนอนะครับถือว่าองค์ท่านเนี่ยนะฮะ ยึดถือแบบแผนตามแบบดั้งเดิมตามแบบอย่างโบราณที่มาจากองค์หลวงพ่อเดิม นะครับ องค์หลวงพ่อเดิมพุทธสโล ทุกประการนะครับทุกประการนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ต้องน้อมส่ง นะครับ ถวายความอาลัยอาวรณ์น้อมส่งท่านสู่ดินแดนพระนิพพานนะครับองค์ท่านละสังขารไปเมื่อ วันอังคารที่สี่กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือต้นเดือนนี้เอง นะครับ ในครั้งนี้เราถือว่าเราอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้นะครับจำนวนเจ็ดรูปเจ็ดองค์เจ็ดท่าน นะครับให้ได้ทุกท่านได้ นะครับ รับทราบรับฟังกัน ต้องขออภัยอย่างนี้ต้องขออภัยมีเรื่องขออภัยเมื่อเช้าผมทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับแต่ปรากฏผิดพลาดยังไงไม่รู้ไม่มีเสียงบรรยาย ปรากฏว่าเสียงบรรยายไม่เข้านะครับไม่เข้า นะครับผมก็เลยต้องมาจัดทำใหม่นะครับลบของเดิมออก นะครับแล้วก็จัดทำของใหม่เข้าไปนะครับก็คงต้องต้องขอกราบขออภัยในความผิดพลาด นะครับที่ผิดพลาดก็เพราะว่าผมเปลี่ยนมือถือใหม่ นะครับ นะครับ เปลี่ยนมือถือใหม่เพื่อให้มีความสะดวกมากขึ้น ภาพคมชัดขึ้นก็เลยเกิดปัญหานะฮะ นะครับ ก็เพิ่งยังเพิ่งเอามาใช้ยังไม่คุ้นเคยกับมันก็เลยยังไม่รู้ใจกัน นะครับ ก็ต้องขอบขออนุ อนุขออภัยนะครับ เราเราสมาชิกนะครับ วันนี้ก็ นะครับ ก็คงจะต้องตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วในครั้งคราวหน้าเราจะมีเรื่องราว อะไรมาอัปเดตข่าวสารข้อมูล นะครับ ให้ก็ค่อยได้ติดตามกัน นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ